รหัส 7911 ค่ะ 7911 ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะคะ 10.5 ความสูงอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งค่ะ และความหนาค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วเต็มค่ะคุณพี่สำหรับตัวนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นงานช่องล้วงนะคะ 1 ช่อง แล้วก็ฝากระเป๋าค่ะ ตรงนี้จะเป็นงานซิป two way คุณพี่เวลาที่ใช้งานจริงใส่ของลงไปแล้วน้ำหนักของกระเป๋าเนี่ยมันก็จะถ่วงตัวซิปเองเนาะสามารถรูดแบบสองข้างชนกันรูดแบบนี้ได้เลย แล้วก็ มีอุปกรณ์สาย cross body ให้ ช่องใช้งานภายในนี่คือคุณพี่ ใส่ของได้จุใจช่องข้างใน นี่ pocket ค่ะ แล้วก็ซิปล้วงหลัง อันนี้คือใครที่ชอบงานหมอน ใครที่ชอบงานหมอน หมอนตัวนี้คืองานหมอนใหม่ค่ะ ใส่ของไปเลยจุจุ งานหูหิ้ว สายคล้อง นะ cross body 1 เส้นนะคะ แล้วก็ ตัวกระเป๋าเบามาก รุ่นนี้เบามาก ใครที่ชอบความจุเยอะๆ น้ำหนักเบาๆ เอารุ่นนี้ค่ะแผงซิป2เส้นค่ะ ด้านหน้ามีช่องล้วงให้ ด้านหลังมีช่องซิปให้นะคะ ฐานกระเป๋าปักหมุดให้ 5 ตัวเสริมแข็งตลอดแนวค่ะสำหรับตัวนี้ 7911 ค่ะ 2,790 บาท วันนี้ของเพิ่งเข้าเลย สีพร้อมส่งมีครบถ้วนนะคะ โอ้มีครบถ้วนมี 7 สี วันนี้เพิ่งมา 7 สีนะคะคุณพี่ 7911 สีที่ 1 ค่ะ คุณพี่สีบอสตันค่ะ สีที่ 1 สีบอสตันทรงนี้สวยอยู่ สีที่ 2 แดงค่ะ แดงค่ะ ถัดไปค่ะมอคค่าค่ะ คุณพี่ 2,790 อันนี้คือใหญ่เลยนะ สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาล และสีดำค่ะ คุณพี่ สีมิลาโน สีหวานหนึ่งเดียวของเราคือมิลาโน เพราะฉะนั้นรุ่นนี้มีดำตาล กากี แดง บอสตัน มอคค่า มิลาโนค่ะ มีทั้งหมด 8 7 สีค่ะคุณพี่